สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดนะครับขอชื่นชมเลยและขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอสนกเนี่ยเผยยินดีกับลูกจ๋าและครอบครัวซื้อที่ดินติดถนนใหญ่ เผยชมอ๊ะอายสกุณาพรนางเอกน้อยเงินล้านของแท้ลูกพ่อนก โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับยินดีกับลูกจ๋าและครอบครัวย่าลำซื้อที่ดินติดถนนใหญ่สองที่แล้วครับนางเอกเงินล้านของแท้ลูกพ่อเก่งมากๆรักหนูนะครับ สุดยอดเลยนะฮะน้องอายสกุณาพร เก่งจริงๆนะยินดีด้วย หลายคนก็เข้ามาให้ ความยินดีกับน้องอายก็คือให้ความรักกับเธอคนนี้นะครับแล้วก็ ให้การสนับสนุนผลงานของน้องอาอายสกุณาพร ยินดีด้วยคนเก่งของเรายินดีกับอิหลาย่าลำจ้าและที่น่าภูมิใจที่สุดคือพ่อจ๋า ได้ให้ความสุขและทำให้เขามีวันนี้รักพงศกรมากๆนะครับ ยินดีด้วยหลานย่าคนเก่งยินดีด้วยนะ คนเก่งก็มีแต่คนยินดีคน รักนะครับ คนอยากจะเข้าอยู่ใกล้ อยากจะเข้ามาแสดงความยินดีนะครับเนี่ยแหละคือผลของการกระทำนะกระทำสิ่งใดก็จะสำเร็จนะครับยิ่งลงมือทำลงมือเฮ็ดก็จะยิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองน้องอายเนี่ยเขาได้สร้างผลงานสร้างสิ่งดีๆไว้ก็ได้รับผลที่ทำนั่นก็คือความสำเร็จของน้องนะครับสุดยอดมากๆเลยเก่งเหมือนพ่อนะน้องอายเขาเก่งเหมือนพ่อครับ เนี่ยแหละคือลูกสาวพ่อจ๋าของแท้ สู้อดทนขยันเหมือนพ่อจ๋าเลยเรื่องปลูกบ้านก็ไม่ไกลเกินฝันแล้วอาอายเด็กกตัญญูได้พ่อจ๋ามาเต็มๆเห็นไหมครับก็บอกว่าเลี้ยงยังไงก็ได้อย่างนั้นพ่อจ๋าเขาเลี้ยงยังไงเขาได้อย่างนั้นเลย เห็นไหมพูดสอนสิ่งดีๆนะครับมั่นใจว่าเลี้ยงกันแบบไหนก็ได้อย่างนั้นเห็นไหมน้องอายเลยเติบโตมาเป็นเส้นทางที่ สดใสบนเส้นทางที่ ต้องชื่นชมอ่ะ เรียกง่ายๆว่าต้องชื่นชมเด็กคนนี้นะครับแล้วก็ชื่นชมในความวิริยะอุตสาหะอดทนมาได้จนถึงทุกวันนี้โอ้โห เก่งจริงๆนะครับเราต้องยอมใจเธอจริงๆนะสกุณาพรนะครับน้องก็เริ่มโตขึ้นแล้ว อายุก็เริ่มที่จะมากขึ้นมากขึ้นนะตามอายุตามพัฒนาการนะครับ มีอะไรก็ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเก็บเงินไปนะครับสุดยอดมากๆเด็กอายุสิบสองปี ทำงานเก็บเงินซื้อที่ให้ย่าลำได้ นี่บอกตรงๆเลยนะว่าไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดมากๆแล้วนะลูกบอสนกพงศกรนะครับอันนี้คือได้เลือดพ่อจ๋ามาเต็มๆเลยนะ <laughs> สุดยอดนะครับนะขอชื่นชมแล้วกันแอดดิวขอชื่นชมส่วนตัวเนาะ ขอชื่นชมเป็นการส่วนตัวว่า น้องเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนขยันแล้วสิ่งที่น้องได้มาคือ น้องได้เลือดนักต่อสู้ของพ่อนกมา และน้องทำนะครับน้องไม่ ออกนอกลู่นอกทาง เหมือนเด็กคน รุ่นราวคราวเดียวกัน น้องพัฒนา งานของน้องได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ค่อยเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนอยู่ในเวของน้องที่สดใสและพัฒนาการ ได้แบบสมบูรณ์แบบ นะครับ ไม่ทะเยอทะยานไม่อยากได้ไม่อยากมีแต่ ค่อยๆมีค่อยๆ พอเป็นไปนะอะไรที่พอเป็นไปได้หรือพอมีพอกินน้องจะค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆทยอยเก็บทยอยมีนะครับไม่รีบร้อนไม่อยากได้ไม่เอ่อเวอร์นะเป็นเด็กบางคนนี่เวอร์อวดนะฮะน้องอายไม่เวอร์ครับน้องอายติดดิน น้องอายเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็ก สดใส นะครับนอกจากมีความสดใสแล้วยังเป็นคนกตัญญูด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยนะขอชื่นชมขนาด เอฟ ซี ยังใจดีกับน้องจนน้ำตาไหล นะ จะใจดีแล้วก็ดีใจนะในสิ่งที่น้องทำให้ย่าเนี่ยพ่อจ๋าคงดีใจภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆเลยใช่ไหมครับ เนาะยอมรับนางเก่งจริงนะ แต่ถ้าคนให้โอกาส นะครับถ้าขาดตรงนี้ไปเนี่ย ขาดคนสนับสนุนคนพาสร้างน้องคงยากที่จะเติบโตขนาดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพ่อจ๋าที่พาน้องเข้ามาเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ เอฟ ซี อย่างพวกเราได้ยินดีนะครับได้ยินดีนำน้องหลายๆยินดีและภูมิใจกับพ่อจ๋าและย่านุนะ รวมถึงย่านุด้วยเนาะไม่พูดชื่อนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับต้องพูดถึงย่านุด้วย พ่อจ๋ากับย่านุเนี่ยผู้ให้ชีวิตใหม่ของอิลาและยินดีกับอิลาอาอายด้วยนะครับหนูเก่งมากๆเลยลูกอ่ะนะลูกอายความขยันหมั่นเพียรทำให้ฝันของน้องเนี่ยเป็นจริงขอบคุณพ่อจ๋าย่านุนะครับที่ให้โอกาสอิลาและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้ความรักความเมตตาอิลาเป็นข่าวที่ดีที่ได้ยินดีมากๆเลยอันนี้พ่อจ๋าต้องให้รางวัลหรือเปล่า จริงๆไม่ต้องก็ได้มั้งเพราะว่ารางวัลคนเก่งก็คือความขยันแล้วน้องให้ตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ ความสำเร็จในครั้งนี้นะครับนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกคนมองเห็นว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่น้องจะได้ feedback ที่ดีเพราะทุกคนเนี่ยชื่นชอบน้องในการกระทำแบบนี้มาก มองเห็นและเล็งเห็นว่าน้องเป็นคนที่ฝึกและพัฒนาได้ต่อยอดได้เก่งและกตัญญูแล้วก็เป็นคนที่โอ้โห น่าชื่นชมมากๆ อย่างนี้ใครๆก็อยากจ้างงาน ผู้ใหญ่หลายคนเห็นนะครับ เขาก็อยากจะให้ออกงานนะ น้องน่ารักจริงๆนะครับ ลูกสาวคุณพ่อเก่งมากๆเลยต้องขอชื่นชม ดีใจและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อจ๋าได้ดีแน่นอนเห็นผลแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับ เหมือนพ่อจ๋าเลยนะพ่อจ๋าเพิ่งซื้อบ้านไปน้องอายซื้อที่เลยจ้า <laughs> นะสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับอาอายสกุณาพรด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ